ตกเมื่อวันเลยครับ <laughs> แรงมากครับเดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็ค่อยเดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็ค่อยนะครับโอ้ยสี่วันแล้วครับไม่เห็นตะวันนะครับ วันนี้พอเห็นเบิ่งก็มาอีกแล้วครับ <laughs> ก็จะมา มาเป็นระยะระยะโอ้ย <laughs> มันแจ้งแจ้งแป๊บเดียว เนี่ย โอ้ยอย่างแรง <laughs> เดินสายนี่ละมั้งฝน ข้างๆนี่ก็แจ้งกันแต่ว่าก็นี่นี่ เดี๋ยวแชร์เดี๋ยวแชร์ครับ <laughs> ครับสภาพ มีแต่น้ำนะครับ เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็มืดนะครับ แรงซะด้วยครับ ใช่ไม่แรงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แรงตั้งแต่เมื่อคืนนั่นนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาตอนนี้ก็โอ้ยบ่าย สายแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดครับนะครับมาเป็นระยะระยะนั่นแหละครับ เดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรงเดี๋ยวค่อยนะครับ ทั้งลมทั้งฝน นี่แหละครับเขาเรียกว่าลมหนาวลมเขาลมนะครับ ทำให้เขาลม เหลือแล้วครับแบบนี้ ฝนทั้งลม โบราณเขาว่าลมเขาล่มนะครับตอนนี้ครับ ตอนจะหมดฝนนี่ครับ เขาก็จะล่มช่วงนี้นะครับ ของผมก็ล่มเกือบหมดแล้วครับ ล่มกันเป็นแถบนะครับเขาปีนี้เขางามนะนะครับ ตามคำโบราณ ยังจะมืดตึบอยู่นะครับ แล้วก็แจแล้วก็หยุดแล้วก็หยุดแล้วก็ตก กะว่าจะรุ่นวันนี้มีแดด <laughs> ไม่มีนะครับ แดดไม่มี แรงยิ่งกว่าเก่าอีก ไม่ได้แล้วครับอยู่แค่ในบ้านนี่นะครับ โอเคโอเค ดูเข้าไปไปดูไม่ได้ วันนี้เป็นวันที่สี่ของเขาเลยนะครับ ที่มีเห็นแดดนะครับ ไปเกี่ยวเขาปลูกไว้ก็เน่าหมดแล้วครับ สามวันละ สามวันละโดนฝนนะครับโดนฝนสามวันนะครับ พอเกี่ยวเสร็จก็เอาใหญ่เลยฝน ก็แบบนี้แหละครับมีปัญหาอย่างนี้แหละครับ ชาวไร่ชาวนาเองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับสู้ๆไปครับแก้ปัญหาไปเรื่อยครับ อยากจะแล้วแค่นั้นนะครับ อย่าไปทุกข์กับเรื่องที่มันผ่านไปแล้วนะครับ ทำขณะนี้แล้ววันพรุ่งนี้ให้มันดีๆก็พอนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนครับ เป็นมาเป็นกำลังแรงใจให้ครับ เดี๋ยวผมก็เกษตรข้างบ้าน channel คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ